สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารว่างยอดฮิตมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือเมนูเฟรนช์ฟรายราดชีสนะคะ ถ้าเราไปทานข้างนอกใช่ปะมันก็ซื้อค่อนข้างที่จะราคาสูง แต่วันนี้เราจะลองทำกินเองที่บ้านดู เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูเฟรนช์ฟรายราดชีสซอสกันนะคะ อันนี้น่าจะทำชีสซอสก่อนนะคะ ลองทำดูแบบง่ายๆ อันนี้เป็นเนยรสจืดนะคะ ใส่ลงไป จะทำเหมือนทำเป็นรูอะค่ะ เอาแป้งไปผัดกับเนยให้แป้งสุก แล้วค่อยๆใส่นมลงไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวแนนรอเนยละลายก่อน ใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเนยไหม้ พอเนยละลายแล้วนะคะ ค่อยใส่แป้งลงไปค่ะ อันนี้เป็นแบบโฮมเมดนะคะ ใส่แป้งลงไป ผัดแป้งให้สุกนะคะ ถ้าเป็นเม็ดก็บี้ๆออกมาด้วยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ ระวังหม้อไหม้ นี่แนนใส่แป้งแค่นิดเดียวไม่เยอะมาก เพราะว่าไม่อยากให้มันข้นมากจนเกินไปนะคะ โอเค เมื่อแป้งเริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่ นมรสจืดลงไปค่ะ ค่อยเติมลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้ นมเดือดก่อน แล้วเราค่อยใส่ตัว ชีสลงไปค่ะ สำหรับตัวนี้เป็นเชดดาร์ชีสนะคะ จะเป็นสีส้มสีเหลืองก็ได้แล้วแต่ที่จะหาได้นะคะ หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ นี่รอให้นมร้อน กว่านี้ก่อนนะคะ นั่นแกะไว้ก่อน ถ้าใครหาแบบขูดได้ก็ใช้แบบขูดก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่ความสะดวก ทีนี้นมก็เริ่มใกล้จะเดือดแล้ว ระวังขอบไหม้นะคะ ถ้าเปิดไฟแรงเกินไป นี่นั่นแกะไว้ก่อน เตรียมพร้อม รอแป๊บหนึ่ง โอเค เริ่มจะเดือดแล้วค่ะ ตัวซอสของเราจะไม่ข้นมากนะคะ เพราะว่า แนนให้มันค่อนข้างเหลวนิดนึง เพราะถ้าข้นมากเดี๋ยวมันจะมาเป็นก้อนเลย โอเค นมเริ่มเดือดแล้วค่ะ ทีนี้ก็ใส่ชีสลงไป คนให้ชีสละลายค่ะ เดี๋ยวพอมันเย็นตัวขึ้นเนี่ย ตัวซอสของเรามันก็จะเริ่มแข็งนะคะ เห็นในนี้มันจะยังเป็นน้ำใช่ป่ะ เดี๋ยวพอมันเย็นตัวขึ้นมันก็จะเริ่มแข็งนิดนึง เพราะว่าเราใส่แป้งไปด้วยไหนจะชีสอีก อีกแผ่นหนึ่งเดี๋ยวใส่ไปให้หมดเลย นางจะไม่ได้ปรุงรสอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัวชีสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเค็มอยู่แล้ว จะไม่ได้ใส่เกลือปรุงเพิ่ม พอชีสละลายหมดนะคะ แค่นี้ก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทอดเฟรนช์ฟรายกันเลยค่ะ โอเค ละลายแล้ว เดี๋ยวแนนจะปิดไฟแล้วก็มาทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ อันนี้เป็นชีสซอสที่แนนทำไว้แล้วนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ มันจะข้นขึ้นกว่าในหม้อเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เราก็แค่ตั้งน้ำมันนะคะ ทอดเฟรนช์ฟราย อันนี้เป็นสำเร็จรูปที่แนนซื้อมา จากซุปเปอร์มาร์เก็ต เราก็แค่รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ใส่ลงไปทอดเลย แค่นี้ แล้วเราก็รอแค่ให้เฟรนช์ฟรายสุก แค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันตอนเฟรนช์ฟรายสุกค่ะ ค่ะ อันนี้เฟรนช์ฟรายก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวชีสซอส เดี๋ยวแนนจะราดที่หลังนะคะ อันนี้เป็นผงชีสนะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีขายอยู่ อันนี้ก็แค่ใส่เพิ่มรสชาติลงไป แต่ถ้าใครหาอันนี้ไม่ได้ใช่ป่ะ เอาเป็นเกลือธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย นี่ก็ราดลงไปนะคะ คลุก ให้มันเข้าแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่จาน อันนี้เดี๋ยวแนนจะ ใส่ตัวมอสซาเรลล่าชีสลงไปหน่อยนะคะ ให้มัน ยืดๆ ถ้าใครชอบนะคะ นี่ ใส่ใจแค่นั้น แล้วก็ใส่มอชีส สำหรับตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีตัวชีสซอสอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวแนนจะ burn ให้มันละลายหน่อย แต่ถ้าที่บ้านใครไม่มีใช่ป่ะ เอาเข้าเตาอบก็ได้ค่ะ แค่ให้ชีสละลายก็พอ แค่นี้เอง ถ้าเฟรนช์ฟรายมันร้อน อันนี้มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ ถ้ามาร้อนๆแล้วใส่ชีสลงไปเนี่ย มันก็จะละลายได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ราดชีสค่ะ หรือว่าใครจะใส่เอาไว้ดิบด้านข้างก็ได้นะคะ โรยผงปาปริก้าหน่อย แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเฟรนช์ฟรายราดชีสของเรานะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ